ค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นคาบเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูสันสนีนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจะเป็นการเรียนรู้ในหน่วยที่สามนะคะ หน่วยที่สามนะคะก็คือสารละลายนะคะ เป็นหน่วยสารละลาย จะมีตัวชี้วัดทั้งหมดสามตัวนะคะ คราวนี้เรื่องแรกที่เราจะเรียนนะคะ เป็นเรื่องสารละลาย เรามาดูความหมายของสารละลายกันก่อนนะคะ สารละลายนะคะหมายถึงสารเนื้อเดียวที่มีอนุภาคขนาดเล็กกว่า สิบกำลังลบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ ประกอบไปด้วยธาตุหรือสารประกอบตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปนะคะ มาผสมกันนะคะ โดยมีธาตุหรือสารประกอบชนิดหนึ่งเป็นตัวทำละลาย ส่วนอีกชนิดหนึ่งจะเป็นตัวละลาย อย่างที่เราเรียนไปในครั้งที่แล้ว ตัวทำละลายต้องมีปริมาณมากกว่านะคะ ปริมาณมากกว่าตัวละลายเสมอนะคะ อันนี้ก็คือความหมายของสารละลายอ่ะนะคะ ตัวทำละลายเนาะสีเหลือง ส่วนสีฟ้านะคะ มีปริมาณน้อยกว่าจะเป็นตัวละลายนะคะ คราวนี้หลักในการพิจารณาตัวทำละลายและตัวละลายนะคะ จะมีด้วยกันสองหลักนะคะ ถ้าสารทั้งสองชนิดหรือมากกว่าสองชนิดเนี่ยอยู่ในสถานะเดียวกันนะคะ สารที่มีปริมาณมากกว่าจะเป็นตัวทำละลายนะคะ เรียนจำเลยนะ ถ้าอยู่สถานะเดียวกัน สารที่มีปริมาณมากกว่าจะเป็นตัวทำละลาย ส่วนสารที่มีปริมาณน้อยกว่าจะเป็นตัวละลาย ตัวทำละลายชื่อก็บอกแล้วจะละลายตัวละลายนะคะ มันจะทำหน้าที่ละลายสารอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวทำละลาย เช่น แอลกอฮอล์ล้างแผลนะคะ แอลกอฮอล์ เอ่อ ขอโทษค่ะ แอลกอฮอล์ล้างแผลเนี่ย จะประกอบไปด้วยเอทิลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าคิดใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ทำให้เอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นตัวทำละลาย ส่วนน้ำที่ผสมเข้าไปเนี่ยจะมีแค่ สามสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นน้ำจึงเป็นตัวละลายนะคะ อันนี้ในกรณีที่อยู่สถานะเดียวกัน เราจะพิจารณาจากปริมาณของสารนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ถ้าอยู่ในสถานะต่างกัน เช่น ของแข็งกับของเหลวมาผสมกัน ของเหลวกับแก๊สมาผสมกันอย่างนี้นะคะ เราจะดูว่า เอ่อ เมื่อผสมกันแล้วเนี่ยสารละลายที่มีสถานะที่สารละลายเนี่ยที่ผสมออกมาแล้วเนี่ยมีสถานะเหมือนสารชนิดใดนะคะ สารนั้นจะทำหน้าที่เป็นตัวทำละลาย ส่วนสารที่มีสถานะต่างออกไปจะเป็นตัวละลายนะคะ อ่ะ คราวนี้ดูนะคะ ตัวอย่างเช่นน้ำเกลือ น้ำเกลือจะเป็นการผสมกันระหว่างเกลือ ซึ่งมีสถานะเป็นของแข็งนะคะ กับน้ำที่มีสถานะเป็นของเหลว เมื่อผสมกันแล้วได้น้ำเกลือ ซึ่งน้ำเกลือเป็นของเหลวใช่ไหมคะ เมื่อน้ำเกลือเป็นของเหลวปุ๊บ จึงมีสถานะเหมือนกับน้ำ ทำให้น้ำจึงมีหน้าที่เป็นตัวทำละลาย ส่วนเกลือมีหน้าที่เป็นตัวละลายนะคะ แล้วก็ปริมาณก็เหมือนกัน เราจะใส่น้ำในปริมาณที่มากกว่าเกลือนะคะ ก็ดูได้ เพราะฉะนั้นหลักในการพิจารณาตัวทำละลายจะมีด้วยกันสองตัวคือ ถ้าสถานะเดียวกันเราจะดูปริมาณ แต่ถ้าต่างสถานะกันเราจะดูว่าเมื่อผสมกันแล้วสถานะเป็นตัวอะไร พูดง่ายๆก็คือดูที่สถานะของสารละลายนะคะ คราวนี้นะคะเรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างสารละลายในของแข็งนะคะ เช่นทองเหลืองเนาะ ทองเหลืองเนี่ยจะมีตัวทำละลายนะคะ เป็นทองแดง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และมีตัวละลายเป็นสังกะสีทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า ทองแดงจะมีปริมาณมากกว่านะคะ หรือในเหล็กกล้านะคะ เหล็กกล้าไร้สนิมเนี่ยจะมีตัวทำละลายที่เป็นเหล็ก เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีตัวละลายที่เป็นโครเมียมกับนิกเกิลนะคะ โดยที่มีโครเมียม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นิกเกิล แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ ในของเหลวล่ะ เรามาดูในของเหลว สารละลายในของเหลวนะคะ มีน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมก็มีน้ำเป็นตัวทำละลาย และมีน้ำตาลซูโครสหรือว่าน้ำตาลทรายนะคะ เป็นตัวละลายนะคะ น้ำส้มสายชูนะคะ มีตัวทำละลายเป็นน้ำ และมีตัวละลายเป็นกรดแอซิติก หรือว่ากรดน้ำส้มนะคะ อันนี้ก็คือเราดูไปแล้วเนาะ แอลกอฮอล์ล้างแผลมีเอทิลแอลกอฮอล์เป็นตัวทำละลาย เพราะมีปริมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวละลายคือน้ำมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สุดท้ายนะคะ ตัวอย่างสารละลายในสถานะแก๊สนะคะ เช่นอากาศเนี่ยค่ะ อากาศจะประกอบไปด้วยตัวทำละลายคือแก๊สไนโตรเจน เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีตัวละลายที่เป็นแก๊สออกซิเจน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แก๊สอื่นๆอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรืออีกอันนึงที่เราคุ้นเคยกันคือแก๊สหุงต้มนะคะ จะมีตัวทำละลายที่เป็นโพรเพน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวละลายที่เป็นบิวเทนนะคะ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือ ที่เราเรียนกันวันนี้นะคะ เป็นความหมายแล้วก็เป็นหลักการพิจารณานะคะ ตัวทำละลายและตัวถูกละลาย เราไปดูใบงานนะคะ
เรานะคะ
วันนี้ครูจะให้นักเรียนทำใบงานสองใบเนาะ คือองค์ประกอบของสารละลายหนึ่งและก็องค์ประกอบของสารละลายสองนะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่า เอ่อ ให้นักเรียนเนี่ยเขียนเครื่องหมายนะคะ หน้าข้อความที่ถูกต้องเครื่องหมายถูกเนาะ แล้วก็เขียนเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้อง ข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ สารละลายที่ เอ่อ สารละลายมีทั้งที่เป็นสารเนื้อเดียวและสารเนื้อผสมนะคะ ข้อนี้ผิดนะคะ เพราะว่าสารละลายเนี่ยจะเป็นแค่สารเนื้อเดียวเนาะ จะไม่ใช่เนื้อผสมนะคะ ข้อที่ หนึ่งจุดสอง สารสองชนิดเมื่อผสมเป็นสารเนื้อเดียวกัน แสดงว่าเกิดการละลาย ข้อนี้ถูกต้องนะคะ ข้อที่ หนึ่งจุดสาม น้ำแข็งเมื่อเปลี่ยนเป็นน้ำแสดงว่ามีการละลาย อันนี้ก็ถูกต้องค่ะ อ่ะ ข้อที่สองนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง เสียงครูเหมือนคนป่วยเลยตอนนี้ ข้อที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ สารละลายหมายถึงอะไร สารละลายคือสารที่ประกอบด้วยธาตุหรือสารประกอบตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปมาผสมกัน โดยมีสารหนึ่งเป็นตัวละลาย และอีกสารหนึ่งเป็นตัวทำละลายนะคะ ที่สำคัญขนาดอนุภาคเขาจะเล็กมาก คือเล็กกว่า สิบ กำลังลบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ ข้อที่ หนึ่งจุดสอง ตัวทำละลายหมายถึงอะไรนะคะ ตัวทำละลายหมายถึงสารที่มีปริมาณมากกว่าในสารละลายนะคะ ข้อที่ หนึ่งจุดสาม ตัวละลายล่ะ หมายถึงอะไร ตัวละลายก็คือสารที่มีปริมาณน้อยกว่านะคะ อันนี้มากกว่า อันนี้น้อยกว่า ทำละลายจะมากกว่าตัวละลายเสมอนะคะ ข้อที่ หนึ่งจุดสี่ มีสารตัวอย่างมาสามชนิดคือน้ำหวาน น้ำเชื่อม และน้ำโซดานะคะ มีสารใดเป็นตัวทำละลายตามลำดับนะคะ ตัวทำละลายของทั้งสามอันเป็นน้ำทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นน้ำน้ำน้ำเนาะ หนึ่งจุดห้า ตัวทำละลายของน้ำหวาน น้ำเชื่อม และน้ำโซดา มีสถานะเหมือนหรือแตกต่างจากสถานะของสารละลายอย่างไรนะคะ ก็มีสถานะที่เหมือนกันนะคะ คือทั้งสามชนิดเนี่ยมีสถานะเป็นของเหลวเหมือนกับน้ำหมดเลยนะคะ ก็เลยเหมือนกัน หนึ่งจุดหก ตัวละลายของน้ำหวาน น้ำเชื่อม และน้ำโซดาเนี่ยมีสถานะเหมือนหรือแตกต่างจากสถานะของสารละลายอย่างไรนะคะ ก็แตกต่างกันนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นน้ำหวานเนี่ยตัวละลายจะเป็นของเหลวก็คือหัวน้ำหวานต่างๆนะคะ ส่วนถ้าเป็นน้ำเชื่อมตัวละลายก็จะเป็นของแข็งก็คือใช้น้ำตาลซูโครสหรือว่าน้ำตาลทรายนะคะ ส่วนถ้าเป็นน้ำโซดานะคะ ตัวละลายก็จะเป็นแก๊สก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ที่อัดลงไปในน้ำ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ ถามว่าถ้า สารละลายประกอบด้วยสารต่างสถานะกัน มีเกณฑ์อย่างไรในการระบุตัวทำละลายนะคะ ก็เราต้องดูว่าถ้าผสมกันแล้ว สารละลายนั้นมีสถานะเหมือนสารใดนะคะ ถ้ามีสถานะเหมือนสารใด สารนั้นก็เป็นตัวทำละลาย อย่างที่ครูบอกเราจะดูสองอย่างคือ ถ้าสารนั้นมีสถานะเหมือนกันให้ดูที่ปริมาณ แต่ถ้าสารทั้งสองชนิดมีสถานะต่างกันก็ดูที่สถานะของสารละลายนะคะ อ่ะ ก็จะมาถึงข้อที่ หนึ่งจุดแปด ในการระบุตัวละลายหรือตัวทำละลายในสารละลายพิจารณาจากสิ่งใดบ้าง ก็พิจารณาสองอย่างคือ ถ้าสารทั้งสองชนิดอยู่ในสถานะเดียวกันให้ดูที่ปริมาณของสารนะคะ ถ้าสารใดมีปริมาณมากก็เป็นตัวทำละลาย สอง ถ้าสารทั้งสองชนิดอยู่สถานะต่างกันเมื่อผสมกันแล้วนะคะ สถานะของสารละลายมีสถานะเหมือนใคร สารนั้นก็เป็นตัวทำละลาย ก็ดูที่สถานะ อ่ะ อันนี้ก็คือจบหน้าที่หนึ่งนะคะ ใบงานที่หนึ่งจบแล้ว ต่อมาใบงานที่สอง องค์ประกอบของสารละลายสองนะคะ ครูก็มีแผนภาพนะคะ เป็นแผนภูมิวงกลมให้เป็นปริมาณของอมัลกัมอุดฟัน เวลาที่นักเรียนไปอุดฟันนะคะ แล้วก็โจทย์ก็ถามว่าสารใดเป็นตัวละลาย สารใดเป็นตัวทำละลายนะคะ ก็มีสารให้มีเงิน มีปรอท มีดีบุก มีทองแดง แล้วก็มีโลหะอื่น ตัวทำละลายนะคะ ที่ครูบอกแล้วต้องมีปริมาณเยอะที่สุดก็คือปรอทนะคะ ซึ่งเป็นของเหลว ส่วนตัวถูกละลายหรือว่าตัวละลายก็จะมีเงิน ดีบุก ทองแดง แล้วก็โลหะอื่นนะคะ เราจะรู้ได้ยังไง เราทราบจากอะไรนะคะ ก็หนึ่งก็คือทราบจากปริมาณนะคะ ตัวทำละลายต้องมีปริมาณเยอะที่สุดนะคะ นอกจากนี้เมื่อเราผสมสารทั้งหมดแล้วสารที่ได้นะคะ อมัลกัมอุดฟันเนี่ยจะเป็นของเหลวนะคะ เมื่อเรานำไปอุดฟันมันถึงจะกลายเป็นของเหลว เออ ของแข็งค่ะ ตอนแรกจะเป็นของเหลวก่อนนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือประมาณนี้เนาะ ข้อที่ หนึ่งจุดสี่ เอ่อ สารละลายอื่นๆในชีวิตประจำวันนะคะ ที่มีสถานะเป็นของแข็งของเหลวและแก๊สมีอะไรบ้าง ให้นักเรียนยกตัวอย่างแล้วก็ระบุนะคะ อันนี้ตัวอย่างที่ครูยกมาก็จะมี ถ้าเป็นของแข็งก็คือทองเหลืองนะคะ ก็จะมีตัวทำละลายคือทองแดง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีตัวละลายคือสังกะสีสิบ เอ่อ ขอโทษค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อมา สี่จุดสอง สารละลายที่มีสถานะเป็นของเหลวนะคะ ครูก็เลือกแอลกอฮอล์ล้างแผลมาเนาะ ตัวทำละลายก็จะเป็นเอทิลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวละลายก็จะเป็นน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อมาสุดท้ายนะคะ สี่จุดสาม เอ่อ สี่จุดสาม สารละลายที่มีสถานะเป็นแก๊สนะคะ ครูเลือกอากาศมานะคะ ตัวทำละลายก็คือแก๊สไนโตรเจนนะคะ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ปริมาณเยอะเนาะ ตัวละลายก็จะมีแก๊สออกซิเจนแล้วก็แก๊สอื่นๆรวมกันทั้งหมดอีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า นักเรียนสามารถเลือกสารอื่นได้นะคะ อย่างของแข็งเนี่ยอาจจะเป็น เอ่อ โลหะเหล็กกล้าก็ได้นะคะ อย่างอื่นก็ได้นะคะ ของเหลวก็อาจจะเป็นน้ำตาล น้ำเชื่อม น้ำเกลืออะไรอย่างนี้ แล้วแต่นักเรียนนะคะ แก๊สก็เป็นอย่างอื่นก็ได้ เป็นแก๊สหุงต้มก็ได้ อ่ะ ก็จบใบงานนะคะ แล้วก็เรื่ององค์ประกอบของสารละลายนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราค่อยมาเรียนรู้อีกสองใบงานเนาะใน Zoom นะคะ โอเคค่ะ นักเรียนตั้งใจทำใบงานนะคะ ขอบคุณค่ะ